สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันนะครับ ในนัดล่าสุดนะครับ เกมสุดท้ายของเกาหลีใต้ โดยเจอกับทางฝรั่งเศสครับ ก็เป็นโค้ชคนเก่าของเกาหลีใต้ด้วยนะครับสำหรับโค้ชของฝรั่งเศส โดยในเกมนี้เกาหลีใต้แพ้ไป สาม เซตรวดเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะครับ คือแพ้ไปแบบราบคาบเลยขาดลอย สาม เซตรวดด้วยสกอร์ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า นะครับ คือสู้ไม่ได้เลยนะครับสำหรับเกาหลีก็มีบางจังหวะบางแต้มนะครับที่เหนียวสู้ แต่สุดท้ายก็ต้านความแข็งแกร่งของฝรั่งเศสไม่ได้ครับ เพราะว่าฝรั่งเศสเองเนี่ยเขาก็มีโค้ชซีซ่านะครับที่น่าจะรู้ทางของเกาหลีใต้ดีๆ เพราะว่าเคยคุมเกาหลีใต้มานานนะครับสำหรับซีซ่าเฮอร์นันเดสกอนซาเลสคนนี้ โดยหลังจบเกมต้องบอกว่าเศร้าเลยนะครับสำหรับเกาหลี แต่ละคนนี่คือดูครับ โอ้โห เศร้าเลยครับแต่ละคน คือโค้ชก็สัมภาษณ์ครับดูสีหน้าก็ไม่แฮปปี้เลยครับ เศร้ามาก เพราะว่าตอนนี้โอกาสตกชั้นคือสูงมากๆแล้วนะครับ คือถ้าต้องลุ้นเท่านั้นต้องลุ้นระหว่างไทยกับแคนาดาครับ คือถ้าไทยชนะเนี่ยเกาหลีใต้ตกเลยครับ ตกชั้นแน่นอนถ้าไทยแพ้เนี่ยเกาหลีใต้ก็ยังอยู่นะครับ
ส่วน
แต่ว่าตอนนี้คือเกาหลีใต้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ นอกจากต้องดูคู่ระหว่างไทยกับแคนาดาเท่านั้น นี่ครับ ยกทีมเลยครับ ดูแต่ละคนเศร้ามาก นี่ก็คิมดาอินนะครับ แล้วก็จูอาครับบอลเร็ว โค้ชก็ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากลุ้นระหว่างคู่ไทยกับแคนาดาครับ นี่ครับ คือถ้าตกชั้นจริงๆเนี่ย เกาหลีใต้ก็ยากแน่นอนครับที่จะกลับมาใน วี เอ็น แอล เพราะว่าตอนนี้อันดับโลกคือหลุดไปไกลนะครับ หลุดไปที่อันดับที่ สามสิบสี่ ของโลก ซึ่ง วี เอ็น แอล เนี่ยถ้าทีมไหนจะขึ้นมาแข่งก็คือจะต้องอันดับโลกดีที่สุดนะครับ ซึ่งในตอนนี้ทีมที่อันดับโลกดีที่สุดก็คือยูเครนครับ ถ้าใครตกชั้นยูเครนก็พร้อมเสียบขึ้นมาแท่นทันทีครับเกาหลีใต้ก็ยากแน่นอนครับ
ครับ
ถ้าตกชั้นในปีนี้ ส่วนทีมไทยเราก็ยากเหมือนกันครับ ถ้าตกชั้น เพราะว่าดูจากฟอร์มการเล่นแล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ สำหรับทีมสาวไทย ตอนนี้ก็ต้องภาวนาครับ แล้วก็ต้องให้กำลังใจสาวๆกันให้เยอะๆเลยครับ แอดเองก็เศร้านะครับ เพราะว่าตามเชียร์สาวไทยเรามาตั้งแต่เวิลด์กลางปีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ก็หลายปีแล้ว ก็ทำคลิปอวยนักกีฬาสาวไทย ทำคลิปชมนักกีฬาสาวไทยมาโดยตลอดครับ ถ้าสาวไทยเราตกชั้นจริงๆเนี่ย ก็เสียใจครับ แล้วก็เศร้าแน่นอนครับ เศร้าใจมากๆเลย ไม่ใช่แค่แอดแฟนๆก็เศร้าใจมากๆอย่างแน่นอนครับก็ไม่คิดนะครับว่าการที่ทีมไทยเราขาดตัวหลักไป
คือเรา
สามสี่ คนเนี่ย มันทำให้ไทยเราเป็นแบบนี้นะครับ
อ่า
ไม่มีบุ๋มบิ๋ม ไม่มีวิภาวี ไม่มีเตยหัตถยา เป็นขนาดนี้เลยครับ โอ้โห ก็ต้องเชียร์กันต่อไปครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับสำหรับทีมไทย ขอแค่ให้เต็มที่แล้วก็สู้ใส่เต็มก็พอครับ เพราะว่าเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ครับ จะเจอกับแคนาดา เชื่อว่าแคนาดาเองเนี่ยก็ไม่ยอมไทยแน่นอนครับ เพราะว่าหลังๆมาเขาก็เก็บมาได้หมดแล้วนะครับสามนัดสี่นัดที่เจอกันมาเนี่ยแคนาดาก็สามารถเอาชนะไทยไปได้ ก็ต้องรอลุ้นรอดูกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ